ใครโทร เฉียหัวหน้าโทรมา ฮัลโหลครับพี่
เฮ้ย ทำไมวันนี้มึงไม่มาทำงานวะ
ผมป่วยครับพี่พอดีภูมิแพ้กำเริบอะครับ
เอ้าเหรอ กินยาไปยังอ่ะ
กินไปแล้วครับพี่ กินไป3 เม็ดเลยครับพี่
3 เม็ดเลยเหรอ ถือว่าโดนไม่เยอะนะเนี่ย
จริงๆแล้วก็เกือบจะโดนไป4 เม็ดแล้วครับพี่โชคดีที่เวลามันหมดก่อน
เออยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกัน พอดูจากสภาพมึงแล้ว
ครับ
น่าจะเป็นภูมิแพ้ไปอีกนาน โดยเฉพาะภูมิแพ้ลิเวอร์พูล
ครับพี่ขอบคุณครับ
<laughs> เออพรุ่งนี้พี่ว่าจะเอารถไปล้างที่บ้านมึงได้ป่าวะ
พี่เอาไปล้างที่ car care ดีกว่าครับพี่ที่บ้านผมน่าจะไม่สะดวกครับ
อ๋อไปล้างรถก็ต้อง car care เอ้าแต่ถ้าแมนยูแพ้
ก็ต้องคาบ้านนะครับพี่ พี่แค่นี้ก่อนนะพี่พอดีผมป่วยจริงๆผมว่าจะนอนพักผ่อนแล้วอะ ผมยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับพี่ ผมนอนไม่หลับครับ แค่นี้นะครับพี่
แค่นี้แหละ
ครับครับขอบคุณพี่
มึงอย่าดูแมนยูบ่อยนักนะเดี๋ยวต้องลาป่วยอีก
ครับครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ <sighs> จะรออะไรกูนักหนาวะ แค่นี้กูก็นอนไม่หลับอยู่แล้วนะ <sighs> เซ็งชีวิต กูจะเป็นภูมิแพ้หรือว่าภูไปอีกนานไหมวะเนี่ย